สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ผู้ใหญ่ใจบุญ โอ้ยเนาะ เขาทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่า งวดบ่ส่งให้เขาทั้งบนทั้งล่างเจ๊แดงเอ้ยว่าซั่น มึงดูค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอามางวดนี้ก็ขอให้เขาเพิ่นจับคู่ให้ พร้อมค่ะ อ้าวอาจารย์ตีก็ส่งมา มาแล้วครับอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์เมื่อที่แล้วหลุดหนึ่งสิงหาขอแก้มือคืน สูตรคือเน้นส่วน อาจารย์เล็กชอบส่วนตัวครับแปดคู่มหัศจรรย์ ชุดล่างของอาจารย์เล็กครับ มีชุดบนชุดล่าง ของอาจารย์เล็ก วิ่ง บน สิบล่าง เอา ล่างเม็ดเดียว หนึ่งสิงหาหนึ่งกรกฎาคม สิบหกกรกฎาคม บ่เข่าบ่จังไหน อืม หน่วยล่างไม่ เอา หน่วยล่าง เดี๋ยวอ่านเบิ่งกันค่ะท่านผู้ชม บน หนึ่งสิงหา สิบหกกรกฎาคม งวดก่อนว่าเข่าเอาวันนี้ เอาของอาจารย์เล็กหรือพ่อใหญ่ใจบุญเอาผู้ใหญ่ใจบุญก่อนนะคะเนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญก่อน ค่ะ ผู้ใหญ่ใจบุญว่าเสี่ยวของผู้ใหญ่ใจบุญกับของผู้ใหญ่ใจบุญก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเขาค่อยมาเอา เนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เอากระหายากๆเด้ ผู้ใหญ่ใจบุญ มาแล้วค่ะผู้ใหญ่ใจบุญเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม จานแดงท่าพายังว่าท่านใดให้มากค่ะงวดเพิ่นเนาะให้สี่สองเป๊ะๆเลยเนาะค่ะเนาะ เอาผู้ใหญ่ใจบุญไปก่อนนะคะ ค่ะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ให้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเพิ่นก็ให้แต่สองตัวค่ะ ให้สองตัวนี้มาเดี๋ยวเจ๊แดงจะเขียนให้เนาะ สองตัวนี้มา สองหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหกตัวนี้เจ๊แดงเขียนให้ที่หลัง สองสาม สองศูนย์ค่ะ สามห้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สองห้า สี่สาม สี่ห้า นี่คือตัวเพิ่นจับคู่ให้ค่ะ แล้วก็เน้นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นะคะ เพิ่นให้มาแค่นี้ค่ะท่านผู้ชมบนล่างเนาะค่ะเนาะ บนล่าง ค่ะ ส่วนเลขในตารางท่านผู้ชมจับคู่อีกได้เข้าทั้งสามตัวค่ะเพิ่นบอกว่าจังใดเจ๊แดง เข้าทั้งสอง เข้าทั้งบนเข้าทั้งล่าง เพิ่นว่านะ สาม เดี๋ยวเจ๊แดงสิจับคู่ให้ จับสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งที่มันเคยออกเนาะ ยังบ่ลืมค่ะตำแหน่งที่เคยออกเจ๊แดงเคยถืกนำเพิ่นอยู่ ค่ะ เอาตำแหน่งที่เคยออกเลยค่ะ ตำแหน่งที่เคยออกนี่ออกอยู่นี่ตรงๆ สองข้างโต๊ดสองข้างคือสามสี่ ศูนย์ สามหนึ่งสองนี่ตำแหน่งนี่ออกมาสี่รอบค่ะสี่ครั้ง บอกไม่คือไม่ตอนเฮ็ดคลิปที่แรกน่ะเจ๊แดงก็ถืกนำเพิ่นสาม แปดสี่สามมันออกแบบนี้เนาะแปดสี่สาม ออกตรงนี้หนึ่งสองนี่มา สองครั้งออกตำแหน่งนี้มาครั้งหนึ่งออกตำแหน่งสามห้าศูนย์ ตรงเลขสามนี่ส่วนมากสิเป็นตะลักลอยค่ะท่านผู้ชมเคยออกตรงที่สามสี่นี่ครั้งหนึ่ง เคยออกตรงที่สามสี่นี่ครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเอาตรงที่สี่สามสามสี่ กับตัวน้ำเจ๊แดงว่าน่ะเนาะ เอาเจ๊แดงท่านผู้ชมบ่เห็นวะ โอ้ยเขียนตั้งนั่น ค่ะ นี่ก็คือเต็มละค่ะท่านผู้ชม เอาตำแหน่งที่เคยถูกทั้งนั้นเลย เนาะสำหรับสามตัวเนาะค่ะเนาะ สามสี่ศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่งสองแล้วก็ สาม ห้า ศูนย์ นะคะตำแหน่งนี้ที่เคยถูก แล้วก็สองตัวนี้เคยออกมาสองรอบนะคะตำแหน่งนี้ตรงสี่หาก็เคยออกค่ะออกสองตัวนะคะออกสองตัวอยู่ตรงนี้เคยออกตรงนี้เคยออก นอกนั้นไม่จะออกสามตัวนะคะตรงนี้ออกตรงนี้ออกข้างหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ยังว่าท่านเคยออกนะ มันจะออกแต่ตรงนี้วันนี้ แล้วก็มานี้แล้วก็มานี้แค่นั้นตรงออกที่สี่ห้าห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งสี่ตำแหน่งนี้ที่ออกสองตัวเนาะ แล้วก็ตรงสองหนึ่งนี่คือออกสองตัว อยู่หลายครั้งแล้วก็ตรงนี้เคยออกอยู่ ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละค่ะ เนาะเอาแต่ตำแหน่งที่เคยออกก็มีเพิ่นจับคู่ให้สองหนึ่งแล้วก็ห้าศูนย์ สี่ศูนย์ตำแหน่งที่สี่ศูนย์กับยังว่าท่านเคยออกจากเทียนะ ตำแหน่งนี้ยังไม่เคยออกสักทีค่ะแล้วก็ตำแหน่งนี้ก็ยังไม่เคยออกนะ มันจะออกตำแหน่งนี้บ่อยแล้วก็ตำแหน่งนี้ออกบ่อย ตำแหน่งนี้ออกบ่อยที่สุด ถ้าสามตัวตรงๆตำแหน่งสามตัวนี้ค่ะสามตัวนี้ออกบ่อยที่สุดเลย นะ แต่งวดนี้ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะท่านผู้ชม เนาะ เพิ่นจับคู่ให้สองหนึ่งสองสามสองศูนย์ได้มาสองนะ สองสามสองหนึ่งสองศูนย์ ถ้าสามก็จะเป็นสามห้าถ้าสี่ก็จะเป็นสี่ศูนย์ห้าศูนย์ ถ้าสองก็จะเป็นสองห้า สี่สาม สี่ห้า มันเป็นไปได้ตามถ้าตามสถิติเก่านะคะห้าศูนย์ศูนย์ห้างามค่ะ แล้วก็ตรงหนึ่งสองนี่สวยค่ะ เนาะ เอาท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สามสี่ศูนย์หนึ่งสองห้าถือ งวดว่างหันเพิ่นบอกว่า ถูกทั้งบนทั้งล่างเจ๊แดงงวดบ่ได้ส่งนะ โอ้ยอหย่างนักหนาเนาะดวงวาสนา ค่ะ สันกสิได้เต็มๆเลยทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ สี่สามหนารุ่นหาศูนย์หนารุ่นสี่ศูนย์หนารุ่นค่ะท่านผู้ชมเนาะสี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็สี่สามหน้าลุ้นกับสองหนึ่งนะคะกับสองหนึ่ง สองหนึ่งหน้าลุ้น ค่ะ อะไรคะโรงเรียน เรียกผู้ใหญ่ใจบุญงวดก้อนเพิ่นถือทั้งบนทั้งล่าง
บ่
อืม
อืม
เป็นได
วันที่ส่วนในเบิ่งอันนั้น
เบิ่งหยัง
บ้านดงแสนตอเนี่ย ส่งให้ทาง Messenger แล้ว
มา
บ้าน
ลงแซนต่อ
ต้นบอก ต้นบอกว่าอยู่บ้านดุง
ดงแสนต่ออ๋ออยู่บ้านดุง บ้านลุงล่ำบ่ดงแสนต่อถ้ามันม่วงเด้บ่แม่นบ่
มันทางนี่ล่ะใกล้ๆเฮานี่ล่ะ
ดงแสนต่อ
มันเป็นมัน
บ้านคือบ้าน
ต้นบักพร้าวอั่น
ออกพญานาค
เออไปตามเบิ่งนะ
เขาเจ้าส่งหรือบ่
เฮาก็ไปเบิ่งแหม่
อืมเอาโทรศัพท์แม่คือดำแท้วะ
บ่
สะท้อนแสงบ่
อืม แม่มันบ่แจ้งมื้อนี้อากาศดีเด้มื้อนี้พายุเข้า
อาจจะสะท้อนแสง บ่โอ้ยบ่เห็นพายุมีแต่
แต่ว่าฝนบ่ตก แต่มันก็ดีเด้อล่ะ
เงียบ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 
ลมเย็นวีวีเนาะ
แต่ว่าลมเย็น
แต่ว่าถ้าเบิ่งกันมื้อแลง
ผู้ใหญ่ใจบุญ
วัน บ่เข้าจักงวดแล้วแม่
งวดบ่เข้าหลายงวดแล้วงวดที่แล้วเข้าบนเข้าล่างเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้
เอา บ่
เพิ่นว่าเจ๊แดงเอ้ยยามบ่ส่งเข้าบ่ทั้งบนทั้งล่างเพิ่นว่าสองหกสองสี่น่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วมางวดนี้เที่ยถูกเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่งซื้อครีมมาครีมนี่ทานี่หน้าสิจ่อยยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาคือหน้าบ่ได้หน้าบ่บวมน้ำนี่
อืม
ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าหน้าหน้าบ่บวมปกติตื่นขึ้นมายามมื้อเช้ามันสิหน้าบวมหน้าไข่แม่นบ่
อันนั้นสีหยัง
ใช้อันนี้มันสิซอฟลงไปเด้
อันนี้ตึงคือตึงสีทองแม่
คอลลาเจนทองคำ
อ๋อคอลลาเจนทองคำ
มันจะมีทองคำเล็กๆๆๆอยู่ในนี่นะ
อ๋อ
คอลลาเจนสับ
คือแบบหน้าหน้าเต่งตึงบ่จังซี่บ่
ใส่ แทนเซรั่มนะนะ
อ๋อค่ะ
แทนเซรั่มได้นะ
เจ้าบาทละแม่จังสันกระปุกหนึ่งน่ะหกร้อยอ๋อ
หกร้อยกระปุกหนึ่งหกร้อยสองกระปุกกับพันสองแถมสบู่ด้วยนะ
ค่ะ แถมสบู่อีก
อ่าสบู่ส้มหรือสบู่ขาวเลือกเอาได้เลย
อ๋อ ป๊าด
สบู่ส้มลดฝ้ากระจุดด่างดำสบู่ขาวหน้าหน้านี้นุ่มเนียนปรับสภาพผิวให้เนียนเรียบให้ตึงกระชับเหมือนคือกันกับตัวนี้เลยสีขาว
บ่ คนก็คอมเมนต์คุณแม่อยู่ดีว่าคุณแม่ทำไมหน้ายังสวยอยู่เลยตอนที่ถ่ายกับเจแดงอันคลิปเดือนสกาว
อืม หน้าได้ก็สวย
หน้าใสเนาะ
อืมแม่นไปถ่ายคู่กันก็
หน้าสด
ไปถ่ายคู่กันกันหน้างามกว่าหมู่
ยังบ่เหี่ยวหน้ายังบ่เหี่ยว
ใช้ตัวนี้แล้วมาห้าปีแล้วเนาะ
แม่นบ่แม่
อืม
อืม
ใช้ตลอดนี่มาห้าปีนะ
ค่ะ
แต่บางคืนอาจสิบ่ได้ทาถ้ามื้อใดคืนได้ทานี่บ่หน้าซอฟลงหน้ากระชับหน้าเป็นเด็กเลย
เขาให้ท่าหนาวไปท่ามือ
หน้าสิบ่บวม เอาทามือจนเนียนแหมล่ะ
บ่
ปกติมือบ่เนียนเดะหยาบคือผิวนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ คือผิวใส
บัดทาหลังมือมันเนียนแหม
โอ้ย เอฟ ซี มันก็สิว่าจะไปท่าลายถมเปียงเพิ่นว่าท่าหน้า
มันเนียน เพิ่นให้ทาลงไปโลดเจ้าของครีมมันว่าเจ๊แดงเอ้ยทาปิดลงไปเลยหลายๆเลยส่งให้ใส่น่ะตัวนี้ก็ทาตัวนี้ก็ทาทับกันไปเลย
อ๋อค่ะ
หน้าสิเนียนแล้วก็ให้ใช้ตลอดเลยทั้งกลางวันกลางคืน
แต่งหน้าเขาวะแม่
ไว้แต่งหน้างามกว่าหมู่อยู่ได้เบิดมื้อค่ะ
ค่ะอ๋อ
อืม หน้าสดๆเห็นไหมเอาแย่งใส่กันกับเดือนสกาวด้วยบัดนี้เห็นบ่นั่นนั่น
ก็ก็สวยอยู่นะ
เออ
เดือนสกาวก็ได้อยู่นะ
อืม
ช่วงนี้เข้าพรรษาก็สดใสหน่อยนะ
อืม
หน้ากับเต่งตึงสดใส พักผ่อนเพียงพอ
อืม
สวดมนต์ เสริมน้ำปิดนิดธรรมดา เอ้า เป็นได้ผู้ใหญ่ใจบุญแม่
นี่แหล้วแม่มักนี่แหล้วห้าศูนย์นี่หนึ่งสองนี่สามหนึ่งสองเอาไปเลย
เนาะ
กับสี่ห้าศูนย์นี่เอ้ยสามห้าศูนย์
โอ้ยสามหนึ่ง
เอาสองคู่ไปเลยแม่จับคู่เองนี่นี่เอาตำแหน่งที่เคยถูกเลยนี่
สามหนึ่งสองกับให้ว่านี่ดิ เลขออกข้างหน้าเวิร์ดเล่าโอ้ขอ ไปยังคือบริเรียนขึ้นไปอีกให้ข่อยกับบุรู
โอ้ ไปเสี่ยงเซียมซีได้สิบเก้าบ่ซื้อมาซื้อเลขถูก
บอก แต่อย่าลืมซื้อแปดหนึ่งเก้าไว้เด้อแม่กับเจ็ดเก้ากับศูนย์หาเด้อ
อ๋อ บ่ซื้อเลขลาวเมื่อวานนี่เนาะ
โอ้ยกระบอลล่ะ เจแดงนะ
เลขเขาเจ้ามีแต่ผู้มาคักๆฮอดมือโอ้ย
เลขฟัน
ลาวคือกันเศร้าอาจารย์อยู่ในกลุ่มบ่ถือจักอาจารย์ถือแต่อาจารย์พหัส
โอ้ ว่ะ อืมมีอยู่อาจารย์ท่านหนึ่งอะดิเก้าสี่สองสองสี่เก้าที่ส่งไปให้เบิ่งในไลน์
ลาวพหัสถือ อืม
ในกลุ่ม
เพราะพหัสถูกบ่อยลาวกับตาปากน้ำโพง
อืม ค่ะ
เขาบ่อยที่สุดพหัส แต่เพิ่น
งวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่างที่แม่
อืม
ผู้ใหญ่ใจบุญ
เขาทั้งบนทั้งล่าง เอาฝากกดไลค์กดแชร์สั่งซื้อครีมมาอันนี้ให้ตู้แต่กินเนี่ยที่ไปเสี่ยมือน่ะแล้วปวดแล้วปวดแห้งพลิกคิงสิโอ้ยปวดทรมานไปพลิกก็บ่ได้ตรงก็บ่ได้
บ่ อืม เราเอาไปกินบ่ปะเนี่ย
แม่ก็เลยเอาให้เราปุกหนึ่งเอาให้กินซื่อๆ
เรากิน เราเราว่า
บัดนี้ แม่ย่างไปมื้อรุ่นบ่ได้ถามดอกลืมไปแล้วแล้วว่ายาเจ้าดีอยู่เด้อว่าซั่นเด้ไข้อยู่ว่าซั่นเด้
อืมแก้ปวดสำหรับผู้เฒ่า
อยู่ได้นำมันนั่นล่ะปวดกระดูกอย่างเดียวเด้
แม่นอยู่
ปวดเส้นปวดเอ็นไม่หายเด้
เราอายุเยอะแล้วแล้วก็มีการเจ็บปวดแต่ว่าบัดกินเข้าไปแล้วมันก็เลยไข้
เราจะแปดสิบ บ่เราไปยกอีหยังบุกระดูกมันกระแทกอืม
อ๋อค่ะ
ยกบ่ได้เพราะว่าผู้เฒ่าน่ะ
เจ้าบ้านแล้วแม่นั่งสั่น
กระแทก ห้าร้อยบาทเด้ลดราคาคู่หนึ่งก็บ่แม่นเก้าร้อยบ่เออ
ห้าร้อย เก้าร้อยของเดือนสกาวเก้าร้อยคูณ
นี่ล่ะ ถ้าคู่หนึ่งแต่ว่าคู่คู่นี้สี่ร้อยบำรุงสายตานี่
ค่ะ
ถ้าคู่หนึ่งก็แปดร้อยบาทบำรุงสายตาเนาะ
แปดร้อยนะคะ
อันนี้คู่หนึ่งเก้าร้อย
ก็เดี๋ยวเบอร์โทร เบอร์โทรเดือนสกาวจะให้ไว้ใต้คอมเมนต์
กระดูก แม่สาวน่ะแม่สาวเพิ่นยังไข้เอาไปให้แม่สาวสองกระปุก
ค่ะ อืม
เพิ่นเพิ่นก็อันหลังเพิ่นผุ
ค่ะ
กระดูกก้อนกระดูกผุมันเป็นลมมันเลยร้าวมันเลยหักเลยแตก
เลขของผู้ใหญ่ใจบุญเจแดงพันวางวดที่แล้วของทั้งบนทั้งล่างนะแม่
ไข้ เอาท่านผู้ชมเจะเลียงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ